คำแรกทุเรียน
ทุเรียน
โอ้โหมันง่ายอ่ะ
ใช่ปะ
ถูกต้องครับ โอเคมียากกว่านี้ไหมคะ ที่ดิน ที่ดิน
เธอไม่ขยับปากเลย
ที่ดิน
ตากสินเลยสินขี้
แพ้ที่ดิน ไม่ถึงเอี้ยวทำไมล่ะที่ดิน
ที่ดิน
คำสุดท้ายนะพร้อม แย่งชิงแย่งชิง แย่งชิง
ฉันชื่อชะนี
อะไรวะ
หมอนทองโฉนดที่ดิน
แย่ง
ชา ขอแพ้ได้ไหม
แพ้ สอง
ชะนี เอายัง
อ่ะ
<laughs> ลูกเลี้ยง ลูก เลี้ยงลูก
ทุเรียนลูกเลี้ยง
สมรสเท่าเทียม สมรสเท่าเทียม
สมรสเท่าเทียม
วิมานหนามวิมานหนาม มัน
วิมานหนามมียากกว่านี้ไหมคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวิมานหนามนะคะที่
ครับ
Major Cineplex นะคะหนังเป็นยังไงนะคะชื่นชอบอะไรยังไงก็สามารถที่จะแบบ feedback มาให้พวกเราได้เลยนะคะแต่ว่าอันไหนที่เป็นหักมุมห้าม spoil นะจ๊ะ
ครับถ้า spoil ก็ระวังทุเรียนก็เป็นงานที่พวกเราตั้งใจกันมากนะครับผมก็เชื่อว่าแบบเร้าอารมณ์ทุกตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอนครับผมมีครบทุกอารมณ์
อย่างที่บอกว่า feel กรี๊ดแต่อาจจะมีกรี๊ดแบบอ้ายหรือว่าแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยหลากหลายอารมณ์แน่นอนค่ะ
ครับผม ครับแต่อย่ากรี๊ดในโรงนะฮะ <laughs> ครับผมเราเจอกันครับ
กูบอกแล้วไงกูไม่ให้น้องกูไปกับมึง